Z-TV.
อีเวนต์ใหญ่ประจำปีนี้กำลังจะมาถึงแล้วนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คืองานบางกอก International Motor Show 2021 นั่นเอง ปีนี้จะมีความพร้อมอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้บริหารกันค่ะ และตอนนี้ออมอยู่กับรองประธานจัดงานบางกอก International Motor Show 2021 คุณจาตุรนต์ โกมลมิศร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่เต้เหมือนเดิมเจอกันทุกปีเลย
ครับ
ปีนี้เรายังคงอยู่ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็มีแนวคิดที่เข้ากันมากๆนะก็คือ
ครับผม
วิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข
เพราะอะไรเราถึงใช้คำว่าวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข ปัจจุบันเนี่ยร่วม 2 ปีมาแล้วนะ ที่เราอยู่กับสถานการณ์ที่มันค่อนข้างจะกดดัน มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตเราเนี่ยเปลี่ยนไป เมื่อเรารู้มาตรการการป้องกันที่จะไม่ให้โควิดเข้ามาในร่างกายเราได้ ในการสวมใส่แมสล้างมือบ่อยๆ อย่าใช้มือจับปากหรือจับจมูกหรือจับตา แค่นี้ผมก็ว่าเราก็สามารถจะอยู่ได้อย่าง ปลอดภัย
ใช่
นะ ดังนั้นนะครับคอนเซปต์ของงานมอเตอร์โชว์ก็คือว่า วิถีชีวิตใหม่ของเราเนี่ยเราต้องอยู่กับมันให้ได้ นั่นแหละครับเป็นสิ่งหนึ่งของคำว่าวิถีชีวิตใหม่ใจเราเป็นสุขเอง
มาถึงไฮไลท์ในปีนี้บ้างค่ะ ค่ายรถยนต์ต่างๆก็ให้การตอบรับมาร่วมงานกันเยอะเลย มีไฮไลท์ที่น่าสนใจอะไรบ้างคะ
ในส่วนปีนี้นะครับผมบอกได้เลยว่างานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ของเราเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ทุกบริษัทเนี่ยเซตเพื่อจะเอารถใหม่ๆ เข้ามาแนะนำในประเทศไทย ถ้าเป็นไฮไลท์ของงานก็เป็น BMW X7 เป็นเครื่อง 30D M Sport ใหม่ ซึ่งผลิตในประเทศไทย แล้วก็ Mini John Cooper Works GP เป็นตัว Edition ใหม่ Mercedes-Benz ก็เอา GLE 350DE 4MATIC Exclusive แล้วก็ Rolls-Royce ก็เอาตัว New Ghost นะครับมาเปิดตัว Maserati ก็มี MC 20 Audi ก็เอาตัว e-tron นะครับ
ค่ะ
อีกบริษัทหนึ่งที่อยากจะกล่าวถึงก็คือว่า Great Wall Motor เนี่ย
อืม
มาจากเมืองจีนเนี่ย
ค่ะ
เขาได้เคยมาร่วมงานกับเราเมื่อ 7 ปีที่แล้ว
อ๋อเคยมาแล้วด้วย
เคยมาแล้วครับ
ค่ะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็น World Premiere ในการที่จะเปิดตัว Great Wall ในประเทศไทย แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าในปีหน้าน่าจะเป็นการที่สามารถจะส่งรถที่ประกอบในประเทศไทย ให้กับประชาชนคนไทยได้ มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะมาผลักดันให้อุตสาหกรรมยานยนต์ในบ้านเราเนี่ยมันโตขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะเห็นว่าปีนี้มีการจัดโซนใหม่ๆในงานเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะมีโซนอะไรบ้างคะ
ปีนี้เนี่ยเราจึงได้ขยายส่วนของ loading เนี่ยเป็นการจัดงานบางกอก Used Car Show ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ 12 ปีที่แล้วเราไม่ได้จัด ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยใน timing ของงานมอเตอร์โชว์เนี่ยก็มีทั้งหมด 10 กว่าบริษัทที่มาร่วมนะครับ ก็จะเป็นบริษัทของ Used Car ที่เป็นแบรนด์ที่ทำกันมานานแล้ว ดังนั้นเราก็มีการเซ็น MOU กันทุกๆ ปีกับทุกบริษัทที่มาร่วม เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับว่าใครที่ออกรถจากงาน Used Car Show ไป ไม่ถูกย้อมแมว
เห็นว่าปีนี้มีบางท่านที่ได้บัตรฟรีด้วยขั้นตอนต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็เมื่อคุณมาถึงหน้างานนะครับ คุณก็จะสังเกตดูเราจะมี location ให้สำหรับโหลดแอปพลิเคชัน Car Buddy นะครับเพื่อที่คุณจะได้
ค่ะ
password ในการที่ไปโชว์ตรงประตูแล้วสามารถจะเข้างานฟรีได้นะครับเมื่อทุกคนโหลดเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้ก็คือว่า
อ๋อ
1 เมื่อคุณออกต่างจังหวัด เมื่อคุณต้องการจะเปลี่ยนยาง เมื่อคุณต้องการจะซื้อรถ หรือรถคุณเสียที่ใดก็ตามแอปพลิเคชัน Car Buddy ของเราเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์สำหรับคุณ หรือถ้าคนที่ไม่ได้ก็สามารถจะโหลด
ค่ะ
แอปพลิเคชัน Car Buddy ได้นะครับ เพื่อคุณจะได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
มีร้านอะไรอยู่ตรงไหนไปต่างจังหวัดก็สามารถที่จะเช็คได้ว่ามีที่ใดบ้างที่จะอำนวยความสะดวกให้การช่วยเหลือคุณครับผม
สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้พี่เต้ฝากถึงผู้ชมทางบ้านว่างานบางกอก International Motor Show จัดขึ้นเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่รวมไปถึงงานบางกอก Used Car ด้วยค่ะ
งานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์วันเปิดงานนะครับ วันที่ 24 มีนาถึง 4 เมษา ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เราจะเปิดตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึง 4 ทุ่ม เป็นวันธรรมดาเที่ยงถึง 4 ทุ่มครับ ทั้ง 2 งานเราเปิดให้บริการเวลาเดียวกัน หากท่านใดที่มีเวลานะครับลองมาดูนวัตกรรมยานยนต์ของอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยที่นำเข้ามาโชว์ แล้วท่านจะได้พบกับสิ่งที่เป็นอะไรที่แปลกแล้วก็ใหม่ แล้วก็อนาคตของพวกเราจะต้องเจอครับ
สุดท้ายนี้ฝากงานบางกอก International Motor Show กันไว้ด้วยนะคะเป็นงานที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแต่ออมเชื่อว่าทุกคนอยากมาแน่นอนนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เต้มากๆนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ